สวัสดีครับ สำหรับวันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้งานในส่วนของเมนูลิงก์นะครับ เมนูลิงก์นะครับ เมื่อเราเข้าสู่ระบบเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาในส่วนของลิงก์นะครับ ในส่วนของเมนูลิงก์นะครับ หัวข้อแรกให้เราใส่เป็น ยู อาร์ แอล เว็บไซต์ของเรานะครับ ถ้าเกิดว่าเรามี อาจจะเป็น ยู อาร์ แอล เว็บไซต์หรือว่า อะไรก็ได้นะครับ ที่เราต้องการให้ถ้าเกิดว่ามีลูกค้าคลิกที่รูปภาพของเราแล้ว มันจะเข้าไปตามที่เราระบุนะครับ ในที่นี้เนี่ยผมต้องการผมจะยกตัวอย่างก็คือเอานำ ยู อาร์ แอล เว็บไซต์มานะครับ ใส่ตรงนี้นะครับ แล้วในส่วนของข้อความนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามเราใส่ก็ได้นะครับ ไม่ใส่ก็ได้นะครับ ตรงนี้ผมขอข้ามนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเราใส่เนี่ยคือใส่ข้อความได้ไม่จำกัดอยู่แล้วนะครับ ชื่อลิงก์นะครับ ชื่อเรื่องนะครับ ตรงนี้ก็คือใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าใส่ไปมันจะทำให้ เนื้อหาข้อมูลของเราเนี่ย ถูกบีบนะครับ ดังนั้นเนี่ยไม่แนะนำนะครับ แต่ว่าถ้าควรถ้าลูกค้าท่านใดชอบนะครับ ก็คือใส่ได้นะครับ ลิงก์นะครับ ลักษณะก็คือเป็นการอธิบายนะครับ สั้นๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ แต่ในส่วนตรงนี้ไม่แนะนำนะครับ ไม่แนะนำแล้วก็ลิงก์คำบรรยายนะครับ ถ้าเกิดว่า มีการเอาเมาส์มาชี้นะครับ บนรูปภาพนะครับ ก็คือจะมีคำบรรยาย ขึ้นมาสั้นๆนะครับ ดังนั้นตรงนี้ก็ใส่ก็ได้นะครับ แล้วแต่ความชอบ แล้วในส่วนของในส่วนสุดท้ายนะครับ จะเป็น ยู อาร์ แอล รูปภาพนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเราต้องการจะโพสต์รูปภาพนะครับ เราก็เอา ยู อาร์ แอล มาใส่ตรงนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยหนึ่งโพสต์เราสามารถใส่ ยู อาร์ แอล ได้หนึ่งตัวเท่านั้นนะครับ ในที่นี้ผมยกตัวอย่างนะครับ ไปนำ ยู อาร์ แอล จากเว็บไซต์ต้องไปอัปโหลดก่อนนะครับ ไปอัปโหลด ไฟล์มาก่อนนะครับ อ่าผมอาจจะเป็นรายการนี้นะครับ อัปโหลดเสร็จแล้วก็นำ ยู อาร์ แอล นะครับ จะเป็นส่วนตรงนี้นะครับ ก็คือจะต้องมีนามสกุลของรูปภาพนั้นนะอยู่ ท้ายสุดนะครับเสมอ นะครับ แล้วแล้วก็ Copy มาคัดลอกมานะครับ แล้วก็มาวางนะครับ เมื่อวางเสร็จนะครับ เรามีทั้ง ยู อาร์ แอล ของลิงก์รูปภาพของเราแล้วนะครับ แล้วก็ ยู อาร์ แอล รูปภาพนะครับ ดังนั้นเราต้องการแค่สองอย่างนี้นะครับ อ่าอย่างอื่นใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ แล้วแต่ความต้องการของลูกค้านะครับ เมื่อเราใส่เสร็จนะครับ เราก็เลือกกลุ่ม จะเลือกทั้งหมดก็ได้นะครับ หรือว่าเลือก เฉพาะกลุ่มก็ได้นะครับ ในที่นี้เนี่ยผมขอเลือกยกตัวอย่างเลือกเฉพาะกลุ่มนะครับ คือสองกลุ่มนี้ จากนั้นกดนะครับเสานะครับ โพสต์นะครับ เรามาดูนะครับ ระบบมันจะโพสต์ให้เราทันทีนะครับ นะครับ เมื่อโพสต์เสร็จนะครับ เราก็เข้าไปดูได้เลยนะครับ กด นะครับ เห็นไหมฮะก็คือจะขึ้นมาในลักษณะนี้ นะครับ อ่า อันนี้คือได้ละนะฮะเห็นไหมครับ ด้านล่างนี้ก็คือจะเป็น อ่า ด้านล่างนี้จะเป็น ยู อาร์ แอล ของเว็บไซต์ของเราที่เราใส่ไว้นะครับ เป็น ยู อาร์ แอล ด้านบนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการให้มันบีบอัดรูปภาพเนี่ย เราก็คือไม่ควรใส่นะครับ ไม่ควรใส่ นะครับ เดี๋ยวเราไปดู กลุ่มที่สองนะครับ กลุ่มที่สองนะครับ ก็คือจะขึ้นมาอีกลักษณะหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ อ่ะมันมาแต่ละอย่างจะเป็นคนละแบบกันไปนะครับอ่า โอเค นะครับอ่าอันนี้คือเป็นวิธีง่ายๆนะครับ ในการโพสต์ในส่วนของ อ่าลิงก์นะครับ มันก็มีไม่กี่ขั้นตอนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดยังไม่เข้าใจหรือว่าสับสนนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามได้ด้านบนนะครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้เดี๋ยวขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ